ผมเพิ่งกลับมาจาก KKV และนี่คือสิ่งที่ผมเจอ สวัสดีครับ ผมวินหวังนะครับ คุณกำลังฟังพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยหรือพี่ Right Now นะครับ อัปเดตทุกสถานการณ์การลงทุนที่ส่งผลกับเงินกระเป๋าของทุกคนนะครับผม ทุกคนครับ คลิปนี้ครับเป็นคลิปที่ผมเพิ่งกลับมาจาก KKV ครับ ก็เลยอยากจะมาเล่าว่าสิ่งที่ผมเจอที่ KKV เนี่ยมันคืออะไรบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เคยทำคลิปแบบไปเยี่ยมชมไป Scuttlebutt นะครับ มีคลิปหนึ่งเนี่ยที่ผมไปเดินตรงร้าน moshi ร้าน miniso daiso แล้วก็ร้าน mrdiy ครับ ณ ตอนนั้นเนี่ย KKV เนี่ยก็มีข่าวว่าจะมาเปิดครับ แล้วมันก็กำลังก่อสร้างอยู่ แต่ว่าณตอนที่ผมไปวันนั้นเนี่ยมันยังไม่เปิดนะครับ ก็เลยขอเลื่อนมาเป็นคลิปนี้แล้วกัน ดังนั้นเนี่ยคลิปนี้นะครับก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์นะครับ โดยเฉพาะกับนักลงทุนนะครับที่สนใจลงทุนนะในหุ้นตัว Mr. DIY นะครับ เพราะว่า KKV เนี่ยก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งของเขาเหมือนกันนะครับผม แล้วก็ได้ข่าวมาค่อนข้างจะหนาหูครับว่า KKV เนี่ยจะมาแย่งยอดของ moshi หรือเปล่า กลุ่มลูกค้าเนี่ยมันน่าจะเป็นกลุ่มเดียวกันหรือเปล่านะครับ ดังนั้นเนี่ยในคลิปเนี่ยผมก็เลยไปลงพื้นที่มานะครับ ก็จะเป็นห้างแถวย่านบางแคนะครับ แล้วก็เพิ่งเปิดใหม่ไม่นานเลย ก็ลองมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เข้าเรื่องเลยนะ โอเค เนี่ยครับ อันนี้คือหน้าร้านสาขาของ KKV นะครับที่ผมไปมา ก็ช่วงที่ผมไปมันมีมาสคอตด้วย แต่ว่าผมไม่แน่ใจนะว่าไอ้ตัวมาสคอตเนี่ยเป็นมาสคอตของเขาหรือเปล่านะครับ หรือว่าเขาแค่เดินเดินผ่าน เพราะว่าไอ้ตรงร้าน KKV เนี่ยมันเชื่อม 2 ประตูครับ คุณเห็นไม้ด้านหลังปะอันเนี้ยคือประตูทางออกห้างครับ ที่เป็นตรงไม้อะไอ้ตรงที่เป็นช่องๆตรงเนี้ย มันคือลิฟต์นะ มันเป็นทางเข้าห้าง แล้วไอ้ประตูข้างหน้านี่แหละก็เป็นทางต่อจากห้าง คือมันเชื่อม 2 ประตูครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ามาสคอตนี่เขาเป็นของเขาหรือเปล่า หรือว่าเป็นทางผ่านที่เดินไปขึ้นลิฟต์นะครับผม อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แล้วก็สังเกตว่าเขาก็จะวางติดกับไอ้ร้านใหม่ตรงนี้ก็เพิ่งมาเปิดเหมือนกันไอ้ร้านพูรดักเนี่ยก็เป็นร้านไก่ทอดนะครับ โอเค แต่ว่าตรงโซนทำเลที่เขาตั้งเนี่ย มันอยู่ตัวมุมสุดของห้างเลยครับ แล้วก็สาขานี่ขนาดค่อนข้างใหญ่นะ ขนาดค่อนข้างใหญ่เลย ใหญ่กว่า moshi ที่เปิดในห้างเดียวกันอีก เพราะว่าไอ้ห้างที่ผมไปอันเนี้ยมันก็เป็นห้างเดียวที่ผมไป Scuttlebutt คราวที่แล้วแหละนะครับ อันนี้ก็คือตัวบรรยากาศนะครับ ก็ตอนผมไปคนก็เยอะอยู่นะ ผมไปช่วงวันธรรมดาครับ ช่วงเย็นๆหน่อย ก็ยังมีคนเดินพลุกพล่านอยู่นะครับ นี่คือบรรยากาศด้านในครับ อันนี้คือ first impression คุณจะเห็นว่าสีสันนี่ค่อนข้างสดใสครับ แล้วตอนที่ผมไปเนี่ยเขาก็เอาเนี่ยพวกเนี้ย พวกตุ๊กตา พวกของเล่นอะไรมาวางไว้ด้านหน้านะครับ สังเกตว่าสีหลักร้านเขาเนี่ยก็จะเป็นสีเหลืองครับ สีเหลืองสดใสเลยนะครับ ก็น่าจะเป็นคอนเซปต์เขาแหละนะครับ ทีนี้อันนี้คือหน้าร้านที่เข้าไป คุณจะสังเกตเห็นก็คือตัว art toy เนี่ยเขาเอา art toy มาวางไว้ข้างหน้าเลยนะ แล้วมันก็เป็น shelf ที่ใหญ่กว่า moshi ด้วย แต่ส่วนหนึ่งก็ต้องบอกว่าขนาดร้านสเกลร้านเนี่ยค่อนข้างใหญ่นะครับ ผมว่าใหญ่พอๆกับ Mr. DIY เลยมั้ง มันเหมือนกับว่าแบบเป็น Mr. DIY ที่อัปเกรดมาเป็น moshi อะครับ คือแบบถ้าเอา moshi บวกกับ Mr. DIY มันก็จะได้ออกมาเป็น KKV ครับ แล้วผมก็เดินดูราคานะ เริ่มจาก art toy ก่อน ก็ ใกล้เคียงกันนะ อย่างอันเนี้ย550 320 คือมันก็ไม่ได้ถูกกว่า moshi หรือว่าถูกกว่าแบรนด์อื่นนะครับ ราคามันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน แต่สังเกตก็คือไอ้แบรนด์ที่เขาเอามาเปิดเนี่ย แบรนด์ที่เขาเอามาวางเนี่ย มันไม่ใช่ของ Pop Mart นะ ทั้งร้านเลยก็ไม่ได้มีของ Pop Mart แล้วแม้แต่ตัว 52 Toy เนี่ยก็ยังไม่มีครับ คือตัว 52 Toy เนี่ยก็เป็นแบรนด์ art toy แบรนด์หนึ่งเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ดังเท่า Pop Mart นะ แล้วไอ้แบรนด์เนี้ย moshi เขาซื้อไปวางครับ แต่สำหรับ shelf อันเนี้ยมันเป็นแบรนด์ที่ผมไม่รู้จักครับ ก็อาจจะไม่ใช่ทั้ง2แบรนด์นี้เลยนะครับ อีกอันหนึ่งก็คืออีกทางฝั่งหนึ่งครับ ก็จะเป็นโซนตุ๊กตาเลยครับ ผมว่าข้อน่าสังเกตของตัวไอ้ตัวเนี้ยไอ้ตัว KKV อ่ะคือเขาจะโดดเด่นทางด้านการจัดวางเป็นโซนอ่ะแล้วเหมือนแบบเป็นอาณาจักรเลยอ่ะอาณาจักรเครื่องสำอางอาณาจักรอาร์ตทอยอาณาจักรตุ๊กตาน่ะแล้วมันค่อนข้างจะสร้าง Impact ครับคือแบบสายตามันจะดึงดูดไปในทันทีถ้าเกิดคนชอบตุ๊กตาก็จะโดนดูดไปทางนี้ทันทีถ้าเกิดเทียบกับ moshi หรือว่าร้านอื่นที่มันก็ยังคงเป็น shelf ใช่ไหมแต่ดูคุณดูตรงนี้ดิมันเหมือนเป็นห้องห้องนึงไปเลยอ่ะมันค่อนข้างจะแบบแยกกันค่อนข้างชัดเจนครับแล้วก็ดึงดูดคนที่ชอบในสิ่งนั้นๆเข้าไปนะครับ ซึ่งสิ่งที่ผมชอบก็คือไอเนี่ย <laughs> ตุ๊กตาเฟรนช์ฟรายผมว่าน่ารักดี แล้วก็ราคา299นะสังเกตว่าราคามันไม่ได้ถูกนะ นะครับผม อันเนี้ยเห็นไหมว่าดึงดูดตาถ้าเกิดคุณเป็นคนชอบตุ๊กตาคุณก็จะโดนดูดเข้าไปในนี้เลยฮะ นะครับผม ทีนี้มาลองเยี่ยมตัวโซนอาร์ตทอยบ้างว่ามีอะไรนะครับ ก็ถือว่า ราคาก็ไม่ได้ถูกครับอันนี้380นะไอตัวผึ้งน้อย เขาก็วางเป็นกระจกเนี่ยแล้วก็ที่สำคัญคือ category เขาหลากหลายกว่าครับเพราะว่าเนื่องด้วยสเกลร้านด้วยอย่างไอตัวนี้เนี่ยผมก็ไม่ได้เจอที่ moshi นะแล้วก็ miniso อะไรก็ไม่ได้เจอก็มาเจอไอ้ตัวนี้แหละที่อยู่ที่ KKV เนี่ยซึ่งมันก็หลากหลายครับ แล้วก็ดูตรงนี้ครับอันนี้คือโซนที่เป็นอาร์ตทอยคุณดูดิเห็นไหมว่าเขาโดดเด่นเรื่องแบบการจัดวางเป็น shelf อ่ะซึ่งผมบอกเลยว่าถ้าเกิดใครชื่นชอบอาร์ตทอยโดนดูดไปตรงนี้แน่ๆฮะต่อให้มันจะไม่มีแบรนด์ Pop Mart หรือ52 Toy ก็ตามแหละแต่อย่างน้อยคุณก็ต้องมาเดินดูบ้างแหละถูกไหมถ้าเกิดเจอแบบการจัดวางแบบนี้เข้าไปอ่ะ คือ display เขาโหดครับเอาง่ายๆเนี่ยเห็นไหมแล้วก็ตรงนี้ตรงเนี้ยคือหลังๆเนี่ยเลโก้เขาก็ทำเลโก้แบบนี้นะคือแบบให้ผู้ใหญ่ต่อนะเป็นทรงโมเดลรถอันนี้เขาก็มีเหมือนกันแต่ว่าแบรนด์เนี่ยไม่ใช่เลโก้นะครับ ผมคิดว่าแบรนด์หลักๆที่เขาเอามาเปิดอ่ะก็น่าจะเป็นแบรนด์จีนแหละเผลอๆจะเป็นแบรนด์เขาเองที่เอามา OEM ข้างนอกทำให้เขาด้วยนะครับ เนี่ยเห็นปะ ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนแบบอาร์ตทอยคุณก็ต้องมาเดินดูบ้างแล้วก็เนี่ยตรงเนี้ยครับเขาก็ค่อนข้างหลากหลายเนี่ยสังเกตตัวแบรนด์ตัวโลโก้นะเราจะไม่ค่อยคุ้นเคยครับมันจะไม่ใช่ Pop Mart หรือว่าแบรนด์อะไรที่เรารู้จักกัน นะครับราคาตรงนี้ก็ประมาณ329นะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือตัวของเล่นครับ ของเล่นเนี่ยจริงๆคุณก็อาจจะเห็นว่ามันก็ทั่วไปใช่ไหมไอตัวร้านไลฟ์สไตล์อื่นก็เจอ แต่ว่าสิ่งที่ผมสังเกตก็คือคุณภาพเขาดีมากๆเลยนะ ตัวราคาก็ประมาณทั่วๆไปไม่ได้แตกต่างกันนะ แต่ว่าผมจะหยิบมาให้คุณดูชิ้นหนึ่งก็คือไอชิ้นนี้ เนี่ยครับ detail มันดีมากเลยนะ เนี่ยคืออย่างสมัยผมเป็นเด็กครับ ตัวสัก15 10 20 ปีที่แล้วเนี่ย ของเล่นคุณภาพไม่ได้เท่านี้นะครับ คือต้องบอกว่าเทคโนโลยีผลิตจีนนี่แบบสุดยอดจริงๆครับ detail มันดีแล้วไอ้อันเนี้ย คือมันไม่ใช่พลาสติกแบบยุบๆนะ มันไม่ใช่ว่าเป็นโครงมาแล้วข้างในเป็นอากาศอะแต่คือมันแน่นแน่นทั้งตัวเลยนะ คือแบบมันค่อนข้างมีความแข็งแรงอยู่ครับ แล้วก็สีสันก็สดใส ผมเป็นเด็กผมก็อยากซื้อนะ ผมยังอยากซื้อไปตั้งเลย แต่ตอนนี้ไม่มีที่วางแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนการ์ดเห็นป่ะว่า display เขาโหดมาก คือแบบมันทั้งชั้นเลยอะทั้งชั้นก็ประมาณ 2-3 เมตรนะ อันนี้แบบกินไป 2 เมตรเลยอะ ถ้าเกิดคุณเป็นแฟนการ์ดก็ต้องแวะมาดู แต่สังเกตนะว่าไม่มีการ์ดดังๆ อย่างการ์ดโปเกมอน การ์ดอะไรพวกนี้นะ ก็เป็นแบบเป็นแบรนด์ของเขาอะครับ ไม่ใช่ตัวแบรนด์ที่เราได้ยินกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่เรียกว่าเลโก้ แต่ว่าไม่ใช่เลโก้นะครับ เนี่ยโซนหุ่นยนต์ก็มี แต่สังเกตนะ อันนี้ไม่ใช่กันดั้มนะคุณ อาจจะดูเหมือนแต่ไม่ใช่นะ คือเอาง่ายๆอ่ะ ผมว่าจีนเขา copycat <laughs> จริงๆนะ เนี่ยเห็นปะ robot อะไรก็ไม่รู้เนี่ย เห็นปะสลูแบนไม่ใช่บันไดไม่ใช่อะไร มันเป็นแบรนด์เขามันเป็นแบรนด์เขา ถ้าเกิดคนติดแบรนด์เนี่ยก็อาจจะเข้ามาดูแล้วก็เดินผ่าน แต่ว่าถ้าเกิดไม่ซีเรียสอ่ะ ถ้าเกิดจะซื้อของเล่นไปฝากลูกอ่ะ ผมว่าโดนแน่นอนนะโซนพวกนี้ แล้วก็สินค้าเขาหลากหลายนะครับ มีสินค้าไลฟ์สไตล์ทั่วไปก็มี แต่ว่าเขาก็จะจัดวางเป็นโซนแบบนี้แหละฮะ ก็เป็นทั้งแถวเลย ยาสีฟันก็ยาสีฟันยกแถวเลย คือว่ามันมีความคล้ายๆ Mr. DIY อยู่ครับ คือมันก็จัดวางเป็นโซนๆ แต่ว่ามันเอามาชุบตัวใหม่ เอามาแต่งดีกว่า สินค้าดูน่ารักกว่า ไฟสว่างกว่า ร้านน่าเดินกว่าอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ส่วนไลฟ์สไตล์ผมก็ให้พามาดูบรรยากาศนะครับ ก็ค่อนข้างหลากหลาย แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นส่วนของพวกครีมบำรุงผิวอะไรพวกนี้นะพลาสเตอร์ปิดแผลสังเกตไหมเนี่ย อันเนี้ยคือแบรนด์เขาเลยเห็นปะเขาแปะ KKV มาเลย เป็น House Brand ครับ สิ่งที่ผมสังเกตเห็นก็คือ House Brand ที่เป็นแบรนด์ของเขาเองอะในร้าน KKV อะมีเยอะมากครับ มีเยอะกว่า miniso มีเยอะกว่า daiso มีเยอะกว่า moshimoshi ผมคิดว่ามันมีความเป็นมูจิอะแต่ว่าไม่ได้เท่ามูจินะ มูจิคือในนั้นอะจะเป็นแบรนด์เขาเองหมดเลยใช่ไหมอย่าง KKV เนี่ยมันก็จะมีแบรนด์อื่นปะปนอยู่ แต่ว่าถ้าลองมาจาก moshi ก็คือ KKV นี่แหละ ในห้างนี้นะสำหรับสินค้าไลฟ์สไตล์ที่ผมเห็นว่ามันมีแบรนด์ของตัวเองค่อนข้างเยอะนะครับ เนี่ยพอเห็นป่ะทิชชู่ก็ทิชชู่ยก shelf เลยฮะ เหมือนไปเดินในซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ อันนี้ก็เป็นพวก aesthetic นะพวกครีมบำรุงผิวแต่ว่าไอ้แบรนด์พวกนี้ผมไม่รู้จักเลยครับ ผมก็เลยไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์เขาเองหรือว่าเป็นแบรนด์ข้างนอกแต่ที่รู้ๆก็คือสิ่งที่เจอเยอะมากตรงหัวคลิปที่ผมบอกอะสิ่งที่เจอเยอะมากอะคือสินค้าแบรนด์จีนครับแล้วก็สินค้าแบรนด์ที่ผมไม่รู้จัก คือผมเดินในเนี้ยมันแบบผมไม่คุ้นเลยสักแบรนด์นะครับไม่ค่อยได้ยินเท่าไหร่เลยแต่เขาก็เอามาขายในราคาถูก ถูกกว่าตัวแบรนด์ต้นตำรับนะสำหรับตัว aesthetic แล้วคุณดูดิ อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นแบรนด์ของ KKV หรือเปล่าแต่คุณดูแบบเห็นปะดู product น่าลองน่าใช้เนี่ยแหละเขาก็ติดป้าย try me แบบให้ลองใช้เลยนะครับ แต่ดีไซน์เขาดีต่อให้เป็นแบรนด์ที่ไม่รู้จักนะแต่ว่าสิ่งที่มาสู้ได้ก็คือพวกดีไซน์พวกนี้ครับ มันก็ดูแบบน่าดึงดูดน่าลองใช้ใช่ไหม อันนี้ก็เป็นโซนของเครื่องสำอางไอเนี่ยไอแบรนด์พวกเนี้ยผมไม่คุ้นเลยเว้ยมันไม่ใช่ว่าเป็น Cathy Doll เหมือนที่เราเคยได้ยินนะโลจูคิสอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มันเป็นแบรนด์ที่แบบผมไม่ค่อยคุ้นว่ะแต่ว่าถ้าเกิดสายเครื่องสำอางอ่ะก็รบกวนคอมเมนต์บอกหน่อยครับว่าเอ้ยไอ้พวกนี้มันมีชื่อเสียงหรือเปล่าเนี่ย บาเบล่าซีซีซีอะไรเงี้ยนะครับก็ฝากคอมเมนต์หน่อยแล้วกัน แล้วก็อันนี้ครับผมชอบอันนี้นะคือมันเป็นคล้ายๆปูนปลาสเตอร์ครับแต่ว่าเป็นปูนปลาสเตอร์ที่เอามาแปะเป็นรูปอะเป็นภาพเป็นศิลปะแบบอะไรผมจำชื่อไม่ได้แล้วนูนสูงอะไรสักอย่าง แล้วเราก็แบบพอมาทาสีเสร็จก็จะเป็นสีแบบเนี้ยถ้าเขาก็มาวางแปะให้ ผมเชื่อว่าเขาน่าจะปรับ SKU ไปเรื่อยๆนะอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าใช่แบรนด์ใช่ว่าเป็นแบรนด์ KKV หรือเปล่าแต่ก็ต้องบอกเลยว่าแบบ category เขาค่อนข้างหลากหลายนะครับผมว่าหลากหลายกว่า ร้านพวก miniso ซะอีกนะ มันมีหลากหลายประเภทเนี่ยเห็นปะแต่ว่าราคาก็สมเหตุสมผลนะประมาณ300บาทนะครับ เนี่ยโซนปากกาก็เป็นปากกาไปเลยผมนึกว่ามาเดิน B2S โซนเนี้ยเห็นปะว่าเขาจัดวางเป็นโซนๆอ่ะค่อนข้างชัดเจนเป็นอาณาจักรอาณาจักรซึ่งมันก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะแบบข้อเสียเอาข้อเสียก่อนคือแบบเวลาเราเดินอ่ะมันจะดูแบบเป็นล็อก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 เป็นก้อนๆไปอ่ะเวลาเราอยากจะได้ของก็ต้องเดินไกลหน่อยมันจะรู้สึกเหนื่อยใช้ความพยายามในการเดินถ้าเกิดเทียบกับ moshi เนี่ยที่สเกลมันเล็กกว่าใช่ไหมแล้วของมันก็แบบ compact กว่าอะไรเงี้ยเราไม่ต้องไปเอื้อมเยอะนะสมมติแบบซื้อตุ๊กตาแล้วอยากได้ปากกานะก็อาจจะเดินนิดหน่อยแต่ถ้าเกิดเป็น KKV อ่ะอาจจะต้องเดินข้ามแผนกนะครับประมาณนี้ประมาณนี้มีข้อดีข้อเสียของมัน นะครับ อันนี้ก็เป็นโซนอาหารเห็นป่ะก็วางเป็น shelf เลยอันนี้นึกว่าไปเดินอยู่ใน Tops ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับสังเกตนะมีแต่แบรนด์พวกที่เราไม่ค่อยรู้จักอ่ะ เนี่ยเห็นปะอันนี้ก็จัดวาง shelf แบบเป๊ะๆเลยอันเนี้ยความเป็นจีนสูงมากคือเขาขายไอเนี่ย Cool Daily Series ก็แบบสเปรย์พ่นเย็นๆอะไรประมาณนี้นะแล้วเขาก็จัดวางแบบพรึบพรึบอย่างเงี้ยเลยครับมันก็ดูดตาแหละแต่มันก็แบบ มันก็เป็นก้อนใหญ่ๆไปนิดหนึ่งอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดคนที่ชอบแบบความแบบ compact สะดวกสบาย mini mini อะไรอย่างเงี้ยครับอาจจะไม่เหมาะ เนี่ยก็เป็นตะกร้าตัว KKV สังเกตนะไอ้ตัวร้านด้านหลังเนี่ยน้ำด้านหลังเนี่ย ก็จะเริ่มมีที่เราคุ้นๆและมีโตเกียวคัปป้านี่ผมเคยได้ยินอยู่ข้างล่างก็เป็นร้าน แบรนด์ป๊อกก้าป๊อกก้าที่เป็นร้านขายชานะครับ สีหลักของเขาก็สีเหลืองแบบนี้แหละเนาะ ทีนี้ผมก็ไปดูนี่ก็เริ่มรู้จักแล้วไอ้แถวตรงกลางเนี่ยอันนี้คือหนงฝูนะครับคือชาของหนงฝูผมเคยทำคลิปไปเดินเพิ่งกลับมาจากจีนอ่ะก่อนหน้านี้ประมาณสัก2อาทิตย์มั้งราคามันประมาณ5หยวนนะ 5.5 หยวนราคาก็ประมาณใกล้เคียงกันนะแต่ผมไม่รู้ว่าตอนทำคลิปนี้ค่าเงินมันไปเท่าไหร่แล้วอ่ะอันเนี้ยหนงฝูเขาก็แวะมานะครับมาทั้งองคาพยพนะครับข้างล่างก็เป็นพวกชาญี่ปุ่นเป็นแบรนด์ของญี่ปุ่นนะสังเกตนะหนงฝูอยู่เชลฟ์ตรงระดับสายตาเลยนะแต่ว่าชาญี่ปุ่นนี่ต้องก้มไปหยิบหน่อยนะครับตามสภาพไป อันนี้คุ้นๆแล้วใช่ไหมลูกอมแฮกอะไรนี่แต่ไม่มีฮอนนะตอนผมไปเดินนี่ไม่มีฮอน แล้วก็ไอ้ป๊อปป๊อปอะไรตรงเนี้ยป๊อปป๊อปแคนดี้ก็เป็นแบรนด์ที่เราไม่ได้รู้จักนะมันก็ไม่ได้มีโอเล่ไม่ได้มีอะไรพวกนั้นนะ แต่มีแฮกนี่แหละอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันว่าแฮกเจ้าไหนผลิต ตรงเนี้ยมีทองการ์เด้นแล้วนะครับ เนี่ยเริ่มมีแบรนด์ไทยแต่ว่าน้อยครับส่วนใหญ่แบรนด์ไทยนี่ น้อยนับได้เลยนะครับแบรนด์จีนเยอะกว่าเยอะเนี่ยข้างล่างนี่จีนทั้งแท่งเลย สังเกตนะว่ามันไม่ได้มีพวกสาหร่ายเถ้าแก่น้อยเจ้าสัวอะไรที่นักลงทุนมักจะได้ยินกันนะครับแล้วก็ดูเลี่ยน อันนี้จุดชำระเงินจุดสังเกตก็คือการ decorate ของเขาครับผมว่าเขาค่อนข้างทำง่ายนะก็คือคอนเทนเนอร์สีเหลืองแหละมันเป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะแล้วก็ KKV ที่ผมไปเดินทุกสาขาเนี่ยนอกเหนือจากที่ทำคลิปด้วยนะไอ้ตรงจุดชำระเงินหรือว่า decorate ตกแต่งเนี่ยเขาก็จะเป็นคอนเทนเนอร์สีเหลืองแหละผมว่ามันก็เป็น branding นะจำได้ค่อนข้างง่ายถ้าเกิดเห็นคอนเทนเนอร์สีเหลืองอ่ะก็จะนึกถึง KKV เลยนะครับ ผมว่าก็เจ๋งดีอันนี้ก็โซนแว่นตาเห็นไหมครับว่ามันยกเป็น shelf เลยอย่างของร้านอื่นมันอาจจะเป็นแบบเป็น shelf เล็กกว่านี้ ประมาณสัก2เมตรอะไรประมาณนี้ความกว้างแต่เนี้ยเขายกเป็น shelf เลยอันนี้ก็ต้องเนื่องด้วยสเกลร้านด้วยนะเพราะเขาเปิดใหญ่อันนี้ก็เป็นโซนแก้วนะครับ สังเกตว่าไม่ได้ถูกนะ99 บาทนะผมว่าพอๆกับ moshi moshi แหละ เนี่ยอย่างโซนตุ้มหูก็ตุ้มหูตุ้มหูเห็นไหมครับ <laughs> ตุ้มหูยกแผงเลย คือตรงเนี้ยผมว่าเขา disrupt ไอ้ร้านรถเข็นนอกห้างเลยที่เราเห็นแบบเป็นเคาน์เตอร์อะไรพวกเนี้ยเคาน์เตอร์ร้านรถเข็นที่มันขายเครื่องสำอางถูกๆอ่ะผมว่าแบบเนี่ย KKV เขามาแย่งตรงนี้ด้วยนะ ครับผม นี่ก็เป็นการยืนยันว่าผมไปเดินจริงๆนะครับ เลือกถ่ายตรงไหนไม่ถ่ายถ่ายตรงโซนเครื่องสำอางฮะ ผู้หญิงโซนจิวเวลรี่นะอันนี้ก็โซนกระเป๋าครับก็คล้ายๆ moshi moshi แหละตรงนี้นะครับใกล้เคียงกัน แล้วก็โซนหมวกก็หมวกทั้งนั้นเลยฮะหมวกทั้งแถว หมวกเขาใช้ได้นะผมไปลองใส่นะ พอดีหัวนะดูดีด้วยราคาประมาณไหนจำไม่ได้ละ ราคา139ก็ไม่ได้ถูกราคากลางๆเนี่ยครับโซนจิวเวลรี่ก็จิวเวลรี่ทั้งแถบเลยนะครับ ที่ผมก็ไปเดินก็มีโซนตรงนี้เป็นโซนน้ำหอมนะน้ำหอมอันนี้แบรนด์เขาเลยนะสังเกตเห็นไหม KKV เนี่ย ตรงนี้ก็แบรนด์เขาเลย ให้ทายวันนี้คืออะไร กางเกงในผู้หญิงครับ <laughs> กางเกงในผู้หญิงผมไปถ่ายมา ซาบีน่ากับวาโก้ก็โดนนะเขาก็มาเหมือนกันเขาก็มาเหมือนกัน ตรงนี้ อันนี้ก็แก้วน้ำน่ารักน่ารักก็179 159อันนี้ก็โซนอิเล็กทรอนิกส์นะครับ มีพัดลม มีตุ๊กตาโคมไฟนะครับ ประมาณนี้ ก็ซ้ำๆนะ ตรงนี้โซนซ้ำๆ อันไหนที่มันซ้ำๆเขาก็จะเน้นปริมาณเห็นไหมว่ามันตั้งเป็นแผงเลยนะครับ ถ้าเทียบกับ moshi หรือ miniso หรือว่าอันอื่นเนี่ยมันก็แบบอาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่ขนาดนี้นะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียนะ มันก็ดูแบบเหมือนของปั๊มขาย แต่ข้อดีก็คือเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ ถ้าอยากได้ก็อยากจะไปเดิน แล้วก็สังเกตว่าเขายังมีความเป็นจีนสูงอยู่นะ ผมอยากให้คุณสังเกตตรงนี้ นี่วันที่ยอดเยี่ยม ดูก็รู้แหละว่าใช้ translate มาแน่นอนอ่ะ อาจจะแบบ great day อะไรประมาณเนี้ย ถ้าเกิดเป็นภาษาเขานะ ก็ยังมีความเป็นจีนอยู่นะ <laughs> อะไรประมาณนี้เห็นป่ะ ถ้าเกิดเป็น localization จริงๆ มันอาจจะไม่ใช้คำนี้นะ มันอาจจะแบบวันนี้มีความสุขจังเลย ถูกไหม อะไรประมาณเนี้ย มันอาจจะเป็นคำที่เป็นภาษาพูดมากกว่านี้ แต่อันเนี้ยผมดูแล้วรู้เลยว่าใช้ Google Translate แน่ๆ มันถึงออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ คำอะไรก็ต้องอาจจะยังต้องปรับอยู่นะ มีความเป็นจีนแบบจีน newcomer อยู่อ่ะ อันนี้ก็เป็นโซนหูฟังนะครับ หูฟังเนี่ยผมจำได้นะ Mr. DIY เขาขายประมาณ 6979 ก็มีนะ ถูกสุดอะแต่ของ KKV เนี่ย 99 นะครับ เป็นข้อสังเกตว่ามันก็เป็นความตั้งใจแหละว่าเขาอยากจะทำช็อปที่มันพรีเมียมขึ้น ก็เลยเอา KKV มาเปิดนะครับ ย้ำอีกทีนะ Mr. DIY กับ KKV นี่เป็นหุ้นเดียวกันนะครับ แล้วก็กำลังจะ IPO น่าจะในปีนี้แหละ ถ้าเป็นไปตามแผนนะ นี่ก็จะเป็นภาพบรรยากาศถ่ายจากข้างในนะครับ อันนี้ก็มาดูเป็นดอกไม้ประดิษฐ์นะ ตกแต่งนะครับ สินค้าหลากหลายมาก แล้วก็เนี่ยโซนน้ำหอม เห็นไหมแบรนด์ KKV เขาหมดเลย House Brand เขาเยอะมากครับ ผมว่าเยอะกว่าแบรนด์ที่เขาเอามาขาย สิ่งที่ผมชอบก็คืออันนี้ครับ ไอตัวรองเท้านี่แหละ รองเท้าแบบทำลายนะ ผมว่าต่อไปเขาน่าจะเพิ่ม SKU ตรงนี้แหละ คิดว่านะครับ อันนี้เป็นโซนที่เป็นตู้เย็น ตู้น้ำเย็นตู้เดียวที่มีในร้านนะ จริงๆไม่เยอะนะครับ ก็อาจจะขายเฉพาะกับคนที่อยากมาซื้อแล้วก็กินทันทีอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งวันที่ผมเข้าไปเนี่ยก็มีคนซื้อนะ แต่อาจจะแบบคนเดินห้างหิวน้ำก็เลยแวะมาซื้ออะไรประมาณนี้นะครับ นะแล้วก็อันนี้ครับสินค้าอันนี้แปลกมาก มันคือมันเหมือนแบบเป็นปลอกอะเป็นปลอกหมอนปลอกผ้าห่มอะอันนี้เขาก็บอกเลยว่าเอาไว้ใช้ตามโรงแรมนะ แล้วกลัวว่าแบบมันจะสกปรกมันจะแบบมีเชื้ออะไรหรือเปล่า แล้วก็เอาปลอกอันเนี้ยคลุมแล้วก็นอนนะครับ เป็นปลอกหมอนปลอกผ้าห่มอะอันเนี้ยผมยังไม่เคยเจอที่ไหนเลยนะ ที่เป็นร้านไลฟ์สไตล์ในไทยอะ moshi ก็ไม่มี miniso ก็ไม่มี หรือว่าเขาอาจจะมีในอนาคตก็ไม่รู้นะ แต่ณตอนที่ผมไปเนี่ยมีแค่ KKV ที่เดียวที่มีอันนี้ครับ แล้วก็เป็นแบรนด์เขาเองด้วย ก็น่าจะเป็นนวัตกรรม ไม่ใช่นวัตกรรมหรอก เป็น product เป็น new product new SKU จากจีนนะครับ อันนี้ก็เป็นโซนทางออกที่ผมบอกอะว่าทางออกอีกทางให้เป็นทางนี้ก็เข้าจากหน้าห้างได้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นดูว่าเขามีโปรอะไรบ้างช่วงนี้นะเขาเพิ่งเปิดมาใหม่ไม่นานนะน่าจะเปิดประมาณปลายๆมีนานี่แหละนะครับก็มีแบบโปรโมชั่นอยู่ว่าซื้อครบเท่านั้นเท่านี้แถมฟรีอะไรอย่างนี้นะครับ ก็มีโปรบ้างอะไรบ้างนะครับ โอเคทั้งหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว KKV นะครับก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์แต่ว่าผมมีแถมอีกรูปหนึ่งคือรูปนี้ ผมเดินขึ้นไปชั้นบนครับต้องบอกก่อนว่า ห้างที่ผมไปอ่ะ KKV อยู่ชั้น1แล้วก็ Daiso อยู่ชั้น1นะครับพอขึ้นมาชั้น2เนี่ยจะเป็น moshimoshi แล้วก็มูจิแล้วก็ส่วนชั้น3เนี่ยก็จะเป็นอะไรนะเป็นอีกอันหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงชั้น3ก็จะเป็นอีกเป็น Mr. DIY ครับสังเกตนะว่า Mr. DIY เนี่ยเขาไปเปิดอยู่ชั้น3ส่วนตัว KKV เนี่ยเขาเปิดอยู่ชั้น4แล้วก็เดินเข้าจากในหน้าห้างได้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นแบบทำเลที่เขาแบบอยากจะมาหรือว่าที่เขาดีลได้นะแล้วพอผมขึ้นมาชั้น4เนี่ยชั้นโซนโรงหนังเนี่ยมันมีไอ้ร้านอันเนี้ยครับ อันเนี้ยไม่ใช่แบรนด์หรอกไม่ใช่แฟรนไชส์หรอกแต่ว่ามันเป็นร้านขายทุกอย่าง10บาทคือมันก็แยกกลุ่มเหมือนกันครับคือถ้าอยากซื้อของถูกก็ขึ้นมาชั้น4แล้วร้านค้ามันก็มีลักษณะใกล้เคียงกันก็ต้องบอกว่าในห้างเดียวกันเนี่ยอย่างห้างที่ผมไปเนี่ยมันก็มีการแบ่ง category การแบ่งกลุ่มลูกค้าของมันอยู่นะอย่างลูกค้าระดับแบบอยากได้ถูกๆเลยเนี่ยก็ไปร้านแบบนี้นะครับหรือว่าอยากได้ของที่แบบแพงขึ้นมาหน่อยมีคุณภาพขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้ก็เข้า Mr. DIY หรือว่าถ้าอยากได้ของแบบที่มันแพงๆใช้ได้เลยอะราคาประมาณ rate กลางๆสูงๆหน่อยแต่ว่ามีหลากหลายก็ไป KKV นะครับหรือว่าถ้าอยากได้แบบเป็นแบรนด์เนมจากญี่ปุ่นเลยก็เข้ามูจิอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันก็มีการแข่งขันแล้วก็มีการแบ่งกลุ่มภายในนะครับดังนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลว่าแบบ KKV มาเปิดแล้วมันจะแย่งลูกค้าจากทุกแบรนด์อะแบรนด์อื่นมันจะแย่มันไม่ใช่นะครับคือแต่ละแบรนด์อะมันก็มีจุดเด่นของเขาแต่ว่าต้องบอกเลยว่าตัวเม็ดเงินทั้งหมดเนี่ยมีตัวหารเพิ่มขึ้นแน่นอนถ้าเกิดแบรนด์ KKV มาเปิดนั่นเองนะครับประมาณนี้โอเค สรุปนะครับก็จะเป็นดั่งที่ผมเล่าแหละคิดว่าน่าจะพอเป็นประโยชน์นะครับสำหรับคนที่สนใจ KKV นะครับอยากรู้ว่าเป็นยังไงนะครับผมว่าคลิปนี้น่าจะได้ประโยชน์ทั้งนักลงทุนแล้วก็บุคคลทั่วไปเลยนะครับเหมือนผมแบบพาเที่ยวรีวิวคร่าวๆแหละว่า KKV เป็นยังไงนะครับถ้าเกิดนักลงทุนเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอได้ประเด็นนะว่าพอไปเห็นภาพแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดเป็นบุคคลทั่วไปที่แวะมาดูคลิปผมเนี่ยก็คิดว่าน่าจะพอได้รีวิวนะว่า KKV มันน่าสนใจอะไรยังไงนะครับแล้วก็น่าจะพอเปรียบเทียบราคาได้นะถ้าเกิดคุณไปเดินเนี่ยนะครับผมโอเคจะได้เตรียมกระเป๋าตังค์ถูกอะไรประมาณนี้นะครับ ใครมีอะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับ KKV หรือว่าร้านไลฟ์สไตล์อันไหนที่น่าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์บอกด้านล่างได้นะครับ ผมกับน้องๆเนี่ยจะได้มาอ่านแลกเปลี่ยนกันครับร่วมพัฒนาสังคมนักลงทุนแล้วก็ผู้บริโภคไทยด้วยนะให้รู้เท่าทันกันมากขึ้นนะครับชอบใจคอนเทนต์แบบนี้ฝากไลค์แชร์ Subscribe นะครับอัลกอริทึมจะได้ generate คลิปดีๆแบบนี้ไปให้กับผู้สนใจต่อไปนะครับแล้วพบกันใหม่กับพอดแคสต์มีเป็นล้านเลยแล้วพี่ได้ไหมนะครับสวัสดีผม